รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เรื่องราวของรายการส่องธรรมนะคะ เรายังคงทำหน้าที่ของเราค่ะ ในการที่จะแนะนำสถานที่ต่างๆ วัดต่างๆ ที่เราได้มีโอกาสเดินทางไป และมีธรรมะดีๆมาฝากด้วยนะคะ วันนี้มีอะไรที่น่าสนใจตั้งแต่ช่วงแรกติดตามเลยค่ะ
อาตมาภาพ พระมหาเสมออนันโท เจ้าวัดวัดโพสีตรีวนาราม วงเล็บวัดสแกน้อย ตอนนี้กำลังการก่อสร้าง ศาลาการเปลี่ยน ทรงของประยุกต์สมัยใหม่ เพื่อ ใช้ในสถานที่ปฏิบัติธรรม ก็ขอเจริญพรศรัทธาญาติโยมทุกๆท่าน ผู้ที่ใจบุญได้มาร่วมการสร้างศาลา ของประยุกต์ งานที่ผ่านมาวันที่ 11-12 มิถุนายนเป็นงานยกยอดฉัตร ก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมสาธุชนทั้งหลายมาร่วม ในการมุง ศาลาวัดโพสีตรีวนาราม เนื่องจากวัดอยู่ในเขตทุรกันดาร และก็ วันที่ 25-26 ตุลาคมเป็น งานกฐินสามัคคีขอเจริญพรทุกๆท่าน ผู้ที่มีจิตใจทานเลื่อมใส มาร่วมกัน อยากขอเจริญเชิญชวนญาติโยมทั้งหลายมาร่วมกันสร้าง เพื่อเป็นพุทธบูชาแก่ศาสนาเรา เพราะว่าวัดแต่ละปีแต่ละปีมีญาติโยม คณะภิกษุสงฆ์ที่มาร่วมปฏิบัติธรรมอย่างน้อยปีหนึ่งก็ไม่ต่ำกว่า50 รูป โดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษา พระปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยกัน 20 กว่ารูปอย่างน้อย ด้วยเหตุนี้ทางวัดจึงสร้างศาลาปฏิบัติธรรมสงฆ์ของประยุกต์แบบ สมัยเก่าเพราะว่าที่แห่งนี้ เป็นดินแดนโนนเก่าหรือว่าโคกเก่า ซึ่งชาวบ้านเราเรียกว่า โคกเก่า มีหลายๆอย่างที่ ตรงนี้แปลกกว่าที่อื่น เพราะฉะนั้นวัดได้สร้างศาลาการเปลี่ยนก็เพื่อว่าเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญเพียร อบรมบ่มนิสัยของ พุทธศาสนิกชนทั่วๆไป แต่ละปีแต่ละครั้งโดยเฉพาะช่วงเข้าพรรษา มีพี่น้องผู้ใจบุญมีอุบาสกอุบาสิกา มีภิกษุสามเณรมาร่วม ปฏิบัติธรรมเป็นประจำไม่ว่าจะเป็นในงานวาระ วันสำคัญทางศาสนาวันมาฆบูชาวิสาขบูชาหรือวันต่างๆด้วยเหตุนี้ทางวัดจึงขอบอกบุญไปยังผู้ที่ใจบุญว่า ให้พวกท่านมาร่วมการสร้างศาลาให้เสร็จเพราะว่าแต่ละปีแต่ละครั้งวัดอยู่ในที่กันดารอยู่กลางทุ่งนา ฝนฟ้าอากาศ เวลาคณะภิกษุสงฆ์ พี่น้องผู้ใจบุญมาร่วมปฏิบัติธรรมบางก็เปียกปนบ้าง ก็หลายๆอย่างยังขาดตกบกพร่อง เพราะฉะนั้นเมื่อวัดมีนักปฏิบัติธรรมมีอุบาสกอุบาสิกาหลายทั่วสารทิศท่านมาร่วมปฏิบัติธรรม สถานที่บำเพ็ญเพียรทางจิตเพราะว่าในศาสนานี้สอนให้เรารักกันสามัคคีกัน อาตมาภาพในนามเจ้าอาวาสวัดโพสีตรีวนาราม ตัวแทน เป็นประธานสงฆ์หรือว่าเจ้าอาวาสวัดโพสีตรีวนาราม เห็น นักปฏิบัติธรรมพี่น้องผู้ใจบุญมาร่วมปฏิบัติทุกๆปี ก็เลยสร้างศาลาหลังนี้ ให้เกิดขึ้น ก็อยากเชิญชวนอีกครั้งหนึ่งพี่น้องผู้ใจบุญว่าในที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ โบราณโบราณและก็เป็นสถานที่ที่พี่น้องผู้ใจบุญมาร่วมปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกๆปีวันออกพรรษาเข้าพรรษาและ ในกลางพรรษา เพราะฉะนั้นก็ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่านขอให้ท่านได้ร่วมอนุโมทนาในการสร้างศาลาการเปลี่ยน เพื่อให้เสร็จลุล่วงไปด้วยดีขอเจริญพร
ครับสวัสดีครับกับผมนายสมพรบุรณขจร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งวังนะครับวันนี้ ที่วัดมีการจัดงานบุญนะครับยกจตุรมุข ช่อ ฉัตรขึ้นบนยอดหลังคาศาลาการประเรียนนะครับ วัดแห่งนี้เป็นจุดศูนย์รวม ของสามหมู่บ้านนะครับวัดตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์รวมสามหมู่บ้านเลยได้รับ อนุญาตตั้งเป็นวัดเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2559 นะครับพี่น้องประชาชนในละแวกนี้เลยได้ดำเนินการอาจจะก่อสร้างศาลาการประเรียนเป็นที่ บำเพ็ญกุศลต่อไปแต่ก็ได้รับความร่วมมือได้รับศรัทธาจากพี่น้องจากกรุงเทพไม่ว่าจะเป็นโคราชกรุงเทพร้อยเอ็ดสุรินทร์นะครับ ที่ศรัทธากับ พระเจ้าอาวาสคือพระมหาเสมออนันโทซึ่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่นี่ซึ่งมีความเคารพนับถือเลื่อมใสนะครับได้จัดงบประมาณมาช่วยเหลือร่วมกับพี่น้องชาวตำบลทุ่งวังนะครับเรียนเชิญพี่น้องทั่วประเทศนะครับเข้าร่วมทำบุญกับวัดแห่งนี้เพื่อจะได้เป็นศาสนสถานให้กับพี่น้องชาวตำบลทุ่งวังในอนาคตขอกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
เพราะธรรมะคือธรรมชาติค่ะ เราจึงได้มีโอกาสเห็นธรรมชาติอันมีความสวยงามอยู่ตามวัดต่างๆ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล่ะค่ะทำให้การเดินทางไปวัด นอกเหนือจากเราจะได้มีโอกาสทำบุญแล้ว เรายังได้มีโอกาสพักผ่อนหย่อนใจด้วยนะคะ
กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ กับมหาบุญอันยิ่งใหญ่ ในการที่เราจะได้มาร่วมกันเททองหล่อสร้าง รูปเหมือนท่านเจ้าประคุณองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี องค์ที่มีขนาดความสูงและก็ใหญ่ที่สุด จากทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ หากถามว่าท่านใดมีความศรัทธาและนับถือท่านเจ้าประคุณ องค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีกันบ้าง เชื่อว่าส่วนมากก็คงมีความศรัทธาและนับถือกันอยู่แล้ว แต่แค่ความศรัทธาก็ใช่ว่าจะได้มีโอกาสมาร่วมสร้างบุญใหญ่ได้กันทุกคนนะครับ เพราะบางคนบางท่านถึงแม้ว่าจะอยู่ใกล้ ถึงแม้ว่าจะทราบข่าวสารมานานแล้ว แต่ก็ยังไม่มีโอกาสได้มาร่วมบุญกันสักที ต่างจากหลายๆท่านแม้จะอยู่ไกล นอกจากจะมีความศรัทธายังต้องถือว่าเป็นคนที่มีบุญ เป็นคนที่มีบารมีกันจริง ๆ นะครับ ถึงจะสามารถเดินทางมาร่วมสร้างมหาบุญอันยิ่งใหญ่เช่นนี้ได้ แถมหลายคนหลายท่านมาแทบจะทุกวาระก็ว่าได้เลยทีเดียวนะครับ
มาจากกรุงเทพลาดพร้าว 71 นะคะ ค่ะค่ะ ก็มาพามากัน 3 ครอบครัว
ผมมาจากพัทยานะครับ
มาจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
มาจากระยองครับผม มา5 วาระแล้วครับ
ที่นี่ก็อยู่กรุงเทพอะค่ะ คือเป็นบุญของเรามหากุศลอันครั้งยิ่งใหญ่ จะใครที่จะสร้างอย่างนั้นมันเป็นไปไม่ได้ มันยากมาก ต้องมีบุญและบารมีจริง ๆ บารมีจริงๆถึงจะมาอย่างนี้ได้ ถ้าเกิดใครที่แบบว่าไม่มีบุญ ไม่มีความศรัทธาก็คงมาไม่ถึง อันนี้ก็คือว่าศรัทธาจริง ๆ ที่มา
ไม่ได้อยู่ไกลจากที่นี่นะก็อยู่บ้านโป่ง ทีนี้ก็ผ่านสี่แยกที่อาจารย์ท่านขึ้นโปสเตอร์ตัวใหญ่ไว้ ว่ามีการสร้างหลวงปู่โตองค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมก็เฉยๆเพราะว่าที่นนท์ก็มีใหญ่ที่สุดที่นี่ก็มีใหญ่ที่สุดก็ไม่แปลกใจอะไรเท่าไหร่แต่มาเห็นอีกทีตอนที่เขา มีตัวคัทเอาท์ตัวเล็กๆบอกว่าไอ้ตัวฐานนั่นน่ะ คือตัวเสาเข็มอ่ะยังขาดอีก แล้วก็ เสาเข็มอ่ะมันก็เหมือนกับฐานที่มั่นอะไรอย่างเงี้ยคือขาเราต้องแข็งแรงเอาไว้ก่อนกิจการเราถึงจะไปเติบโตได้ ผมก็เลยนึกดู ก็จริงท่านนะผมมีครอบครัวคือตัวผมกับภรรยาลูกๆทั้งหมด5คนผมก็กล่าวว่าเอา5ต้นต้นละ 8,000 ก็ 40,000 ถ้าคนไม่รู้อ่ะจะนึกว่าไอเนี่ยมันต้องเป็นงานของเจ้าวาดถูกไหมแต่ก็ไม่ใช่เป็นงานของพระอาจารย์อาจารย์ทำมาตลอดเลยอยู่เบื้องหลังคนเดียวแล้วก็คือทั้งคิดทั้งทำทั้งค้นอะไรต่างๆเนี่ยเป็นคนจัดการเองหมดถ้าท่านไม่มีศรัทธา จริงๆอ่ะ มันทำไปไม่ได้เพราะว่าคนเดียวอ่ะทำอะไรได้ อย่างเงี้ยใหญ่ที่สุดในโลกอ่ะหนึ่งชิ้นอ่ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก ใช่ไหมเราจะนึกว่ามันเป็นไม่ได้แต่ท่านทำได้เพราะว่าศรัทธาในตัวท่านมีมากสำหรับหลวงปู่ แล้วก็ท่านบอกว่าทำไมถึงเอาท่าเทศนาเปิดตา ครั้งแรกที่เป็นรูปหล่อที่ผมเข้ามากราบท่าน คือผมกราบท่านคือท่านมองผมอ่ะผมกราบแล้วมองอ้าวท่านจ้องให้เฮ้ย คือหมายความว่าพระทั่วไปอ่ะถ้าอยู่ในภาวนาเนี่ยจะต้องปิดตาแต่อาจารย์บอกว่าไม่ใช่ ท่านเก่งในเรื่องเทศนาท่านสามารถใช่ไหมเอาธรรมะเนี่ยเข้ามาใส่ใจคนได้ ก็นี่แหละถ้าถึงว่าทำไมถึงต้องไปท่าเทศนาเปิดตาถ้าเป็นรูปปั้นปูนมีอีกองค์หนึ่งอยู่อีกคนละที่อันนั้นก็ใหญ่แต่ของท่านเนี่ยเป็นทองเหลืองท่านถึงบอกว่าถ้าเป็นเทศนาองค์ทองเหลืองเนี่ยของท่านใหญ่ที่สุดในโลกชิ้นเดียว องค์เดียว
มีหลายท่านค่ะชื่นชอบช่วงนี้เป็นพิเศษ นั่นก็เป็นเพราะว่าได้มีโอกาสรับพรอันประเสริฐจากพระเดชพระคุณเจ้า ท่านเจ้าอาวาสจากวัดหัวกระบือ วันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ
ก็ขอเจริญพรญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ ส่องธรรมอยู่ในขณะนี้ ขอความสุขความสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการทุกๆท่าน โยมในช่วงนี้นะ เราก็คงต้องพูดถึงกล่าวถึงกันอยู่เป็น ประจำบ่อยๆว่า งานสำคัญของ ชาติของศาสนาขององค์เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ คืองาน เสวยสิริราชสมบัติเลือกครองสิริราชสมบัติครบ70 ปี เมื่อวันที่ 9 มิถุนายนที่ผ่านมานี้ <coughs> เราท่านทั้งหลายต่างก็ <coughs> ขวนขวายสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันด้วยการทำบุญใส่บาตรไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนาบวชเนกขัมมะประพฤติธรรมปฏิบัติธรรมจัดงานบรรพชาอุปสมบท บวชนาคหมู่นะ ช่วยเหลือเกื้อกูลสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันเป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นบารมีที่เราสร้างให้แก่ตัวเรา แล้วก็น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม เอาบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่เราได้กระทำแล้วนี้ ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรง เสวยสิริราชสมบัติหรือครองสิริราชสมบัติครบ70 ปีเมื่อวันที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ที่ผ่านมานี้นะฮะ นั้น ระยะนี้ต่อตั้งแต่นี้ต่อไปเราท่านทั้งหลายจะกระทำอะไรก็ตามขอให้เรา น้อมระลึกนึกถึงพระองค์ท่าน ตั้งใจสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีตลอดกาลตลอดเวลาอะไรที่เป็นอกุศลกรรมเราก็จะไม่ทำจะทำแต่คุณงามความดีแต่ บุญบารมีแล้วก็จะได้ เป็น พระปัจจัยและเป็นสมบัติทิพย์ ที่จะติดตัวเราไป ได้ทุกขณะจิตทุกย่างก้าวทุกลมหายใจเป็นสมบัติที่เที่ยงแท้ที่แน่นอนไม่สูญสลายไม่หายไปไหน ส่วนสมบัติอีกอย่างหนึ่งนั้นที่เราท่านทั้งหลายไม่อยากได้ เป็นสมบัติที่อย่างไรก็เราก็ต้องได้ พบได้ประสบ ทุกท่านทุกคน คือความตายนะฮะโยมความตายเราไม่ต้องกลัวทุกคน มีสมบัติ ที่เราไม่ต้องเรียกร้องไม่ต้องซื้อหาแต่ว่ามาหาเราเองนะฮะ สมบัตินี้ไม่ต้องไปเรียกร้องไม่ต้องไปซื้อหา แต่ว่าจะมาหาเราเองแต่จะเมื่อไรเวลาใดนั้น เรากำหนดไม่ได้ นะขึ้นอยู่กับ เขาเรียกบุญนำกรรมแต่งกุศลกรรมและอกุศลกรรมที่เราได้กระทำไว้แล้ว ใน อดีตชาติและก็ปัจจุบันชาตินี้นะฮะ งั้น เราท่านทั้งหลายระหว่างมี ชีวิตมีลมหายใจยังมีกำลังทรัพย์มีกำลังศรัทธา อะไรที่เป็นบุญกุศลที่เป็นคุณงามความดีที่เป็นบารมีที่เราจะสร้าง ไว้ให้เป็นสมบัติ เขาเรียกสมบัติของเรา นะฮะสมบัติที่เป็นต้นทุนของเรา เพื่ออะไรเพื่อจะได้เป็นปัจจัยติดตัวเรา ในขณะที่มีชีวิตอยู่ นะหรือว่าเมื่อล่วงลับดับชีพไปแล้ว สมบัติอันนี้ก็จะ ตามติดชีวิตเราไปสู่สัมปรายภพภพหน้าภูมิหน้าสืบต่อไป ชีวิตของเรานั้น ไม่มีอะไรเที่ยงแท้แน่นอนหรือว่าการดำเนินชีวิตนั้นอาจจะ สุขบ้างทุกข์บ้างทุกข์บ้างนะเราจะสุขเสมอไปก็ไม่มีจะทุกข์เสมอไปก็ไม่มี ต่อโบราณท่านกล่าวว่าชีวิตมนุษย์นั้นหรือว่าชีวิตของสัตว์โลก ไม่ต่างอะไรกับพระอาทิตย์พระจันทร์ มีขึ้นมีลง ระหว่างยังมีชีวิตยังมีลมหายใจไปไหนมาไหนได้ <coughs> สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีเอาไว้เป็นกำไรของชีวิตแล้วก็บุญนี้ก็จะตามติดชีวิตเราดังได้กล่าวมาแล้วนะฮะแล้วก็ในช่วงนี้ โยมมีโอกาสก็เรามาสร้างพระสงฆ์ องค์สมณเณรไว้ ในพระพุทธศาสนาเขาเรียกว่าเอาลูกชาวบ้านฝาก ลูกชาวบ้านเรียกว่าลูกชาวบ้านมาเป็นพุทธบุตรเป็นบุตรของพุทธเจ้าคือมาบรรพชาเป็นสมณเณร มาอุปสมบทเป็นพระ ตามวัดวารามต่างๆเพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลเข้าพรรษาแล้ว ที่วัดกระบือได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาเป็นเวลาช้านานถึง43 ปีแล้วนะฮะ หลวงตาได้จัดกิจกรรมอย่างนี้มาเป็นเวลา43 ปีก็ได้มีญาติโยมท่านสาธุชนได้หลั่งล้นหลั่งไหลสายทานศรัทธากันมานำเอาบุตรหลานเข้ามากวาดบรรพชาอุปสมบท ส่วนหนึ่งบางท่านก็มาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพ อุปสมบทหมวดนาคหมู่มามอบทุนการศึกษามามอบทุนสวัสดิการครูแจกข้าวสารอาหารแห้งอะไรที่เป็นบุญเป็นกุศลเป็นคุณงามความดีเป็นบารมีเราก็มาร่วมกันสร้างเสริมเพิ่มเติมไว้เป็นกำไรของชีวิตของเรานะ ดังนั้นโยมมีโอกาสในวันที่ 30 มิถุนายน นะก็จะ มาร่วมปลงผมนาคกันแต่โยมต้องเอาเด็กมาฝากก่อนนะมาฝากตั้งแต่ช่วงนี้นะหลังจากโยมรับชมรับฟังรายการแล้วเอาเด็กมาฝากเข้ามาบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่หรือว่าท่านที่ไม่มีบุตรหลานจะบวชก็มาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพอุปสมบทนาคหมู่กันหรือว่าจะมาร่วมมารับมาเป็นเจ้าภาพ ข้าวปลาอาหาร <coughs> ถวาย พระมหาเถระพระเถรานุเถระเจ้าคณะพระสังฆาธิการที่ทางวัดได้กราบรัตนามา ทักษิณามาเจริญพุทธมนต์ มา ฉันภัตตาหารในวันที่1นั้นโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาร่วมมารับเป็นเจ้าภาพกันนะหรือว่าจะมาร่วมออกร้าน อาหารร้านค้า ทานฟรีนะก็มาเลี้ยงญาติโยมท่านสาธุชนที่เดินทางมาสร้างเสริมเพิ่มเติมบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีกันในวัน ที่1กรกฎาคมซึ่งเป็นวัน ครบรอบวันเกิดหรือคล้ายวันเกิดของหลวงตาในวันที่1กรกฎาคมของทุกๆปีนะฮะญาติโยมท่านสาธุชนที่อาจจะเกิดในเดือนกรกฎาคมเดือนเดียวกันหรือเกิดในวัน เดียวกันในวันที่1กรกฎาคมหรือเกิดในวันจันทร์หลวงตาเกิดวันจันทร์ที่1กรกฎาคมพ.ศ. 2489 นะ2489 1กรกฎาคมปีนี้ก็ครบ70ปีนะฮะโยมมีโอกาสก็มาร่วมมาเป็นเจ้าภาพกันหรือว่า มาร่วมจัดงานด้วยกันเรียกมาเป็นเกิดในเดือนเดียวกันปีเดียวกันวันเดียวกัน อาจจะต่างเดือนกันต่างปีต่างเดือน อย่างใดอย่างหนึ่งแต่ถ้าเดือน กรกฎาก็มาร่วมบวชด้วยกันมาเป็นเจ้าภาพกันหรือท่านอาจจะเกิดวันที่1กรกฎาหรือภายในเดือนกรกฎานะหรือเกิดในวันจันทร์ในเดือนนี้ ก็มาร่วมมาเป็นเจ้าภาพ มาสร้างเสริมเพิ่มเติมบุญบารมีสร้างคุณงามความดีสร้างบารมีร่วมกับหลวงตานะฮะมาเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหาร ถวายพระทหารแด่พระสงฆ์สมณเณรมาเป็นเจ้าภาพบรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่ งานวันกตัญญูงานบวชนาคหมู่มอบทุนการศึกษามอบทุนสวัสดิการครู ที่วัดกระบือแห่งนี้ในวันที่30มิถุนายน วันที่1ที่2กรกฎาคมนะฮะก็ มีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรมาถึงวัดกระบือแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกราบนมัสการขอพรปิดทองหลวงพ่อโตในอุโบสถมาไถ่ชีวิตโคกระบือถวายพระกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มา สร้างอุโบสถถวายเป็นพุทธบูชาแล้วก็ ถวายพระราชกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสที่พระองค์ทรงเจริญพระชนมายุครบ88พระพรรษาและทรงเสวย สิริสมบัติครบ70ปีใน ปีนี้นะในท้ายที่สุดนี้ก็ขอกราบรัตนาคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และด้วยอำนาจบุญญาฤทธิ์ด้วยความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโตในอุโบสถแห่งวัดกระบือนี้ ขอกราบรัตนามารวมปฏิบัติเดชะวรปัจจัย ขอ บุญกุศลบุญบารมีนี้จงแผ่บารมีปกปักรักษา ชาติศาสนาและองค์เจ้าความมหากษัตริย์คือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอพระองค์ทรง หายจากการพระประชวรโดยฉับพลันและขอพระองค์ทรงมีพระชนมายุอยู่ยิ่งยืนนานทรงเสด็จอยู่เป็นมิ่งขวัญของเราปวงชนชาวไทยสืบต่อไปตราบเท่าชั่วกาลนานและขอญาติโยมท่านสาธุชนที่ได้ติดตามรับชมรับฟังรายการ อยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ติดตามชมรายการย้อนหลังนะคะ ผ่านช่องทางที่เราขึ้นไว้ในขณะนี้ค่ะ และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะในแฟนเพจของรายการส่องธรรม วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะรัตมณีกังวานไกลพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ